โครงการสื่อสร้างสรรค์และกิจกรรมเพื่อรณรงค์โภชนาการสมวัย โครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวานมันเค็มระยะที่ 2 โรงเรียนชุมชนบ้านศาลาด่าน ภายใต้หัวข้อ โจรสลัดสกัดความอ้วน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียน สร้างเสริมความเข้าใจ รู้เท่าทันสื่อ มีส่วนร่วมระหว่างครูผู้สอน ผู้ปกครองและชุมชน ได้รับเกียรติจากภาคีเครือข่ายต่างๆ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศาลาด่าน ปราชญ์ชาวบ้าน และสถานีตำรวจภูธรเกาะลันตา โดยเรียนรู้ผ่านเกาะต่างๆ ทั้ง 4 เกาะของครอบครัวโจรสลัดครอบครัวหนึ่ง เกาะที่ 1 เกาะแผนที่เดินทางสู่ความรู้ อบรมให้ความรู้แกนนำนักเรียนเรื่องธงโภชนาการ การอ่านฉลากอาหาร การชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และการบันทึกข้อมูลสุขภาพ กิจกรรมพี่สอนน้องเกี่ยวกับการอ่านฉลากอาหาร กิจกรรมนำความรู้ขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่ายศรีลันตา กิจกรรมอบรมให้ความรู้แม่ค้า เดินรณรงค์ให้ความรู้ด้านอาหารทั้งในและนอกโรงเรียน กิจกรรมตรวจสอบปนเปื้อนในโรงอาหาร โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศาลาด่าน เกาะที่ 2 เกาะเมนูโจรสลัด กิจกรรมทำอาหารร่วมกับผู้ปกครองที่บ้าน จัดการเรียนการสอนบูรณาการเข้าสู่กลุ่มสาระต่างๆ เช่น ประถมวัย คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพ และศิลปะ เกาะที่ 3 เกาะโบกธงพิชิตไขมัน เป็นการออกกำลังกายประกอบท่าทางของโจรสลัด เพลงโจรสลัดสกัดความอ้วน โดยใช้ทำนองเพลงพื้นบ้านท้องถิ่น รองแงง
บุงาตันยงกับน้องน้อยยงดอกลำดวน บุงาตันยงกับน้องน้อยยงดอกลำดวนมาเถิดน้องลดความอ้วนอยากจะเชิญชวนด้วยเพลงรองเงง บุงาตันยงกับน้องน้อยยงดอกลำดวน บุงาตันยงและกับน้องน้อยยงดอกลำดวนมาเถิดน้องลดความอ้วนอยากจะเชิญชวนด้วยเพลงรองเงง ผักผลไม้กินได้หลากหลายประโยชน์มากมี ผักผลไม้กินได้หลากหลายประโยชน์มากมีกินไปแล้วร่างกายดีจะได้ไม่มีโรคภัยตามมา ผักผลไม้และกินได้หลากหลายและประโยชน์มากมี ผักผลไม้กินได้หลากหลายประโยชน์มากมีกินไปแล้วร่างกายดีจะได้ไม่มีโรคภัยตามมา มากันโยงและกระทงน้อยๆโยงดอกอัญชัน มากันโยงกระทงน้อยๆโยงดอกอัญชันมาเถิดน้องมาช่วยกันสกัดไขมันละให้มันออกไป มากันโยงและกระทงน้อยๆโยงดอกอัญชัน มากันโยงและกระทงน้อยๆโยงดอกอัญชันมาเถิดน้องมาช่วยกันสกัดไขมันละให้มันออกไป ลันตาโจรสลัดสกัดไขมันละออกไปให้ไกล ลันตาโจรสลัดสกัดไขมันละออกไปให้ไกลโอมาเต้นกันไวๆทำเพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงลันตาโจรสลัดละสกัดไขมันละออกไปให้ไกล ลันตาโจรสลัดสกัดไขมันละออกไปให้ไกลโอมาเต้นกันไวๆทำเพื่อร่างกายจะได้แข็งแรง
และเกาะที่ 4 เกาะตะลุยสมบัติโจมตีรหัสลับ เป็นการเล่นเกมต่างๆเพื่อพิชิตหีบสมบัติ เกมงูหวงไข่ เกมพยัญชนะ เกมกินอะไรดี เกมโยนบอล และเกมแยกประเภทอาหาร เด็กๆต่างได้รับความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน